เรื่องของอาชีพสำหรับคนรุ่นใหม่กันบ้างคุณผู้ชมคะเรียกว่าเรื่องของการทำอาชีพร้านกาแฟหรือว่าร้านเบเกอรี่ค่ะเป็นอาชีพในฝันของคนหนุ่มยุคใหม่หลายๆคนค่ะเนื่องจากมองว่าเป็นชีวิตนะคะที่เป็นนายของตัวเองแล้วที่สำคัญได้ทำตามความฝันเนื่องจากว่าได้ทำอาหารอร่อยๆให้คนอื่นทานที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะมีหญิงสาวคนหนึ่งที่สำเร็จการศึกษาจากต่างประเทศนะคะเดินทางกลับบ้านค่ะในการที่จะไปทำร้านกาแฟนะคะซึ่งเธอบอกว่าเธอไม่ยินดีที่จะไปทำลูกจ้างนะคะหรือว่าเป็นลูกจ้างตามสถานประกอบการต่างๆค่ะแต่เธอเลือกที่จะกลับบ้านไปเปิดร้านเค้กและก็ร้านกาแฟซึ่งเธอบอกว่าเน้นจุดขายคือความแตกต่างด้วยรสชาติและเกรด A ของวัตถุดิบที่ไม่มีสารเคมีเจาะกลุ่มลูกค้าที่มีรายได้สูงมั่นใจค่ะขายได้อย่างแน่นอนค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะก็คือร้าน Dessert Corner Cafe ซึ่งตั้งอยู่เลขที่ 7 ถนนเครือพันอุทิศในตำบลสะเดาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเป็นร้านกาแฟเล็กๆค่ะบรรยากาศน่านั่งสบายๆคุณผู้ชมคะที่หลายคนเรียกติดปากว่ามุมกาแฟหรือว่ามุมขนมหวานซึ่งในร้านแห่งนี้นะคะก็จะมีเค้กน่ารับประทานหลากหลายรูปแบบค่ะและก็จะมีขนมหวานสไตล์ฝรั่งรวมไปถึงเครื่องดื่มประเภทกาแฟและอื่นๆไว้คอยบริการกับลูกค้า เจ้าของร้านก็คือนางสาวณัฐปวีชินอัครพงศ์หรือว่าน้องแตงค่ะอายุ 28 ปีเป็นเจ้าของร้านเธอเล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากเรียนจบนะคะจาก ABAC เธอได้มีโอกาสไปเรียนต่อค่ะที่ต่างประเทศก็คือมหาวิทยาลัย BHMS ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ 2 ปีในด้านการทำอาหารซึ่งเป็นครัวร้อนค่ะแต่ก็มีเรียนพื้นฐานการทำขนมหวานของฝรั่งอยู่ด้วยโดยที่เรียนจบก็ได้ทำงานที่กรุงเทพมหานครในตำแหน่งเชฟค่ะแต่เธอบอกว่าความชอบของเธอมาพลิกผันค่ะเนื่องจากว่าเธอมารู้จักตัวเองว่าเธอไม่ชอบจะอยู่ครัวร้อนก็เลยหันเหตัวเองค่ะมาทำเบเกอรี่แล้วก็กาแฟ ก็เลยเดินทางกลับบ้านค่ะกำลังมองว่าจะทำอะไรหลังจากที่คุณแม่ของเธอได้ต่อเติมห้องครัวและก็เหลือพื้นที่เพียงแค่เล็กน้อยค่ะเธอจึงจุดประกายความคิดค่ะว่า พื้นที่ที่เหลือเล็กน้อยแค่นี้ละค่ะจะทำเป็นร้านเค้กและก็ร้านกาแฟก็เลยลงมือทำทันทีอาศัยความรู้ที่มีเป็นทุนเดิมและก็ศึกษาเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย โดยที่ร้านแห่งนี้นะคะก็จะมีเค้กหลากหลายชนิดเน้นความอร่อยของรสชาติและวัตถุดิบที่ใช้เป็นหลักซึ่งจะเป็นวัตถุดิบเกรด A ไม่ว่าจะเป็นเนยก็จะใช้เนยของแท้ไม่ผสมนะคะหรือว่าผงช็อกโกแลตแท้ผงโกโก้ก็ต้อง 100% ค่ะซึ่งราคาขายถ้าเป็นเค้กก็จะอยู่ที่ชิ้นละ 40-80 บาทหรือถ้าคิดเป็นปอนด์ก็จะอยู่ที่ประมาณปอนด์ละ 400-800 บาทรวมไปถึงเธอก็ยังรับทำเค้กหน้าพิเศษต่างๆนะคะโดยราคาขายเริ่มต้นตั้งแต่ปอนด์ละ 750 ถึง 1,000 บาทแล้วแต่ความยากง่ายของเค้กค่ะ นอกจากนี้นะคะ เธอบอกว่าประเทศไทยเราค่ะมีผลไม้เยอะแยะมากมาย เธอก็เลยได้เกิดแนวความคิดการทำเค้กผลไม้ตามฤดูกาลอย่างเช่นเค้กมะม่วง หรือเค้กทุเรียนค่ะ ซึ่งเค้กที่ร้านก็จะเปลี่ยนเมนูทุกเดือนเพื่อไม่ให้ลูกค้าเบื่อ และก็จะเน้นความสดใหม่เท่านั้นค่ะ ส่วนเครื่องดื่มก็จะมีกาแฟเหมือนกับร้านอื่นๆทั่วๆไปแล้วค่ะ รวมไปถึงประเภทนมสดโกโก้อิตาเลียนโซดา ราคาขายก็จะอยู่ที่แก้วละ 40-65 บาท หากจะมองว่าราคาสูง แต่เธอยืนยันค่ะว่าเน้นทุกอย่างตามคุณภาพรสชาติเดียวกันทุกแก้ว อย่างเช่นกาแฟ หากชงไม่ได้มาตรฐานที่วางไว้ก็จะชงใหม่ให้กับลูกค้า เพื่อเป็นการรักษาคุณภาพค่ะ ไม่งั้นเธอบอกว่าระยะยาวอาจจะเกิดผลกระทบกับลูกค้าได้ ส่วนการตลาดหรือว่ากลุ่มลูกค้าค่ะ น้องแตงเจ้าของร้านบอกว่ากลุ่มลูกค้าจะเป็นคนวัยทำงานค่ะ พนักงานข้าราชการต่างๆ หรือแม้กระทั่งนักเรียนที่มีรายได้เป็นของตัวเอง ส่วนเด็กๆก็จะมาเป็นแบบครอบครัวกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ซึ่งเธอบอกว่าตอนนี้เธอเปิดร้านมาได้เกือบ 1 ปี ถือว่าผลตอบรับเป็นที่น่าพอใจค่ะ มีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเดือนละ 1-2 หมื่นบาท จุดขายที่แตกต่างแล้วก็ดึงดูดลูกค้าได้ แม้จะมีร้านแบบนี้อยู่มากพอสมควร แต่เธอบอกว่าจุดเด่นก็คือความอร่อยค่ะ แล้วก็มาตรฐานรวมไปถึงรสชาติของวัตถุดิบที่เธอเลือกใช้เกรด A ค่ะ จะเป็นจุดขายและก็ดึงดูดลูกค้าเข้าร้านเธออย่างแน่นอนค่ะ ใครไปอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ ก็อย่าลืมไปแวะเวียนกันนะคะ แล้วก็อุดหนุนเธอกันได้ที่ร้าน Dessert Corner Cafe ค่ะ ตั้งอยู่เลขที่ 7 ถนนเครือรัฐอุทิศในตำบลสะเดาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานี่เองค่ะ